ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดพิกัดแตกและก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะพูดเลยเมื่อล่าสุดนั้นรายที่7มาอีกแล้วกับการโดนลอบวางทุ่นจากเขมรครับเหยียบกับระเบิดสำหรับทหารไทยเราซึ่งก็กลายเป็นเขมรชะตาขาดได้เลยเพราะก่อนหน้านี้เราก็ยื่นคำขาดไปแล้วนะครับว่ามีความชอบธรรมถ้าเกิดมีรายที่7เนี่ยปืนใหญ่สามารถตอบโต้ได้ทันทีกับพิกัดที่คุณอยู่ยังมีอัปเดตอีกเรื่องนึงครับบริเวณพื้นที่ช่องอานม้านั้นทหารเขมรเองก็มีการตอบโต้ยั่วยุทหารไทยเราอย่างต่อเนื่องและก็มาปิดท้ายกับเชลยศึกของกัมพูชาครับกลายเป็นว่าความจริงปรากฏขอมากกว่าทำฟันและไม่อยากกลับประเทศเขมรแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่อยากมารายงานแบบนี้เลยเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารไทยที่มีอาการบาดเจ็บน่าจะสาหัสได้เลยครับเนื่องจากมีอัปเดตออกมาจากทางกองทัพบกเองครับบอกว่าด่วนที่สุดเลยนะเวลา 9:30 น.ทหารไทยเราครับคนที่7เหยียบกับระเบิดในพื้นที่กองทัพภาคที่2บริเวณห้วยตามาเรียก่อนที่จะถึงทางขึ้นเขาพระวิหารครับในสังกัดร้อยร1611ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้ดำเนินการส่งตัวด้วยอากาศยานเข้าทำการรักษาณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปสำหรับห้วยตามาเรียเองนะครับในพิกัดที่เราเหยียบกับระเบิดนั้นก็เป็นชื่อห้วยที่อยู่ฝั่งตะวันออกติดกับภูมะเขือเลยนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือซึ่งกลายเป็นว่าเราโดนอีกแล้วนะครับเป็นเป้านิ่งกับเขมรอีกแล้วซึ่งเขมรขัดขวางการเก็บกู้ไม่พอนะครับทหารไทยเราต้องมาเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ก็เป็นสันติภาพที่ไม่มีอยู่จริงและก็ไม่มีความจริงใจในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันเลยอย่าลืมนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยที่เราลาดตระเวนที่เราทำเกี่ยวกับถนนต่างๆเรามีการระมัดระวังเป็นอย่างดีครับแต่ก็ไม่วายเขมรเนี่ยมีการวางทุ่นลักลอบอย่างต่อเนื่องแล้วประกอบกับเมื่อย้อนไปประมาณ 1-2 เดือนที่แล้วนะครับก็มีการพูดจากเสนาธิการทหารบกเองนะครับก็เป็นท่านพลเอกมนัสจันดีที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีขาที่7เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปพิกัดที่เขมรอยู่หน่วยที่เขมรอยู่และเราก็เคยมีการขอร้องให้เขมรเลิกด้วยนะครับว่าอย่าทำแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะรบกันเนี่ยก็ประกาศมาตรงๆเลยซึ่งเราก็มีการฝากไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆกับกรณีรายที่7ของไทยเรานะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นยากมากกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับเพราะจะมีการประจันหน้ากันอยู่ตลอดแล้วเจอกันเนี่ยถ้าเกิดเขมรไม่วางมันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าฐานไทยเรามีการลาดตระเวนแบบระมัดระวังที่สุดแล้วนะครับไม่ได้ไปเดินเส้นทางมั่วซั่วนะเราเดินในเส้นทางที่เราเคยเดินอยู่แล้วแล้วรอบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเขมรตั้งใจเอามาวางตั้งใจเอามาที่จะละเมิดดินแดนของไทยเราแล้วบวกกับเป็นการยั่วยุเป็นการก่อกวนด้วยซึ่งนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยมีทหารไทยเราครับเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยที่มีการลักลอบนำมาวางนะ บาดเจ็บหลายนายเลยครับแล้วก็มีทหารถึง6นายที่สูญเสียอวัยวะแล้ววันนี้เนี่ยรวมเป็น7นายกับการสูญเสียอวัยวะเช่นเดียวกันซึ่งไล่มาตั้งแต่16กรกฎาคมเลยครับเราเหยียบกับระเบิดของเขมรบริเวณช่องบกหลังจากนั้นวันที่23กรกฎาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณช่องอันม้าและก็วันที่28กรกฎาคมนั้นเราเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควายวันที่9สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิดบริเวณรอยต่อโดนเอากิษณาและก็วันที่12สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาเมือนทมวันที่27สิงหาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควายแล้วก็วันนี้ล่าสุดเลยครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณพื้นที่ช่องตามาเรียใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดที่ไล่เรียงมานั้นเราสูญเสียอวัยวะทั้งสิ้นเลยแล้วแบบนี้จะต้องมีคนที่8คนที่9คนที่10คนที่11ต่อไปหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอทางฝั่งไทยเราเนี่ยแหละครับจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างเพราะไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดให้เราต้องมาระแวงแบบนี้อยู่กับเขมรครับเหมือนเราเป็นเป้านิ่งอย่างเดียวนะเขมรก็ทำแบบสบายใจพอไม่เหยียบก็ย้ายไปฝั่งที่อื่นคือมันมีเรื่องราวที่พูดกันมาเยอะมากนะครับว่าถ้าเกิดวางไว้ 2-3 วันเราไม่ไปเหยียบเราไม่เดินจุดนั้นเนี่ยเขมรก็จะย้ายเปลี่ยนฝั่งวางทันทีซึ่งหมายความว่าเขารู้พิกัดเขารู้จุดดีว่าตั้งใจจะวางตรงไหนแล้วก็ถอนออกตรงไหนกันบ้างอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรับมือกันครับกับฝั่งของเขมรและก็ต้องมีการตอบโต้ให้ได้สัดส่วนกันนะครับเพราะแบบนี้ทหารแนวหน้าเนี่ยก็น่าจะสูญเสียกำลังใจพอสมควรเลยซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตึงเครียดค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ช่องอันมาหรือว่าอานแซะก็มีคลิปออกมาครับทหารในเราเนี่ยมีการเดินลาดตระเวนผ่านมาตรงรั้วลวดหนามที่ทหารเขมรนั้นยืนอยู่เลยตะโกนทักทายไปซึ่งเขมรครับมีการเยาะเย้ยบอกว่าพูดไทยไม่ได้แต่มันก็โต้ตอบเป็นภาษาไทยนะครับเราถามไปว่าพูดไทยได้ไหมเขมรก็ตอบมาว่าพูดไทยไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ก่อกวนยั่วยุจริงๆนะครับแล้วเขมรก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้พร้อมกับไปโพสต์ว่าเจอหมาหลงทางมานี่เป็นสิ่งที่เขมรโพสต์นะครับกับการทักทายไทยเราเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นการยั่วยุแหละเจอกันอีกสักตั้งเจอกันอีกสักดอกเนี่ยก็ได้เหมือนกันกับเขมรเองก็เป็นในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับถามว่ายังมีความตึงเครียดอยู่ไหมก็คงยังมีนะครับก็คงไว้ใจไม่ได้แหละสำหรับเขมรเองผมก็ย้ำไปหลายครั้งมากเป็นชาติที่ไว้ใจไม่ได้ครับจากการที่ติดตามข่าวมาไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการพูดคุยอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราอย่าไปไว้ใจเขมรโดยเด็ดขาดก็ต้องรออัปเดตกับฝั่งไทยเราอีกรอบหนึ่งนะครับจะมีมาตรการตอบโต้ยังไงกันบ้างเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ยังอยู่กับเฉลยศึกของเขมรเองแต่ว่าเป็นความจริงปรากฏออกมามากกว่าเรื่องที่แล้วนะครับเพราะกลาโหมของไทยเราเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยว่าเขมรนั้นมีการขอมากกว่าการทำฟันครับก็คือบอกว่าอยู่ไทยมีความสุขและไม่อยากกลับประเทศแล้วซึ่งกลาโหมยังมีการยืนยันนะครับว่าการปล่อยตัวเฉลยศึกนั้นไม่ถูกสหรัฐกับมาเลเซียกดดันแต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับมีการออกมาเปิดเผยถึงกระแสข่าวเตรียมส่งเฉลยศึกกัมพูชาเนี่ยกลับบ้านเกิดในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ซึ่งก็จะมีการประเมินจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนแต่ว่า มีเหตุเกิดเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะส่งกลับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นล่าสุดเลยครับก็คือเขมรนั้นมีการเรียกร้องขอทำฟันก่อนจะส่งตัวกลับไปซึ่งนึกว่าแค่นี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกครับเพราะบางรายก็ไม่อยากกลับเลยเพราะอยู่ไทยแล้วเนี่ยมีความสุขซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวแว่วมาเหมือนกันครับว่าเขมรบางรายไม่อยากจะกลับไทยก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็เป็นกองทัพเคยออกมาปฏิเสธแล้วว่าจริงๆเขมรเนี่ยไม่ได้มีการพูดนะครับแต่ทางกลาโหมเนี่ยก็บอกว่าเขมรไม่อยากกลับไทยบางรายนะซึ่งก่อนส่งตัวกลับเราก็จะมีการสัมภาษณ์ด้วยว่าอยากอยู่ประเทศไทยไหมแล้วการที่เชลยศึกเขมรนะครับบอกแบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเราดูแลเชลยศึกเป็นอย่างดีอ้วนท้วมสมบูรณ์ตามกฎบัตรสหประชาชาติก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยครับที่เขมรนั้นจะเอามาเล่นเราไม่ได้กับเรื่องของเชลยศึกเพราะบางรายเนี่ยถึงกับอยากอยู่ไทยถึงกับไม่อยากกลับบ้านเลยขนาดเป็นบ้านเกิดของเขานะครับยังไม่อยากกลับแล้วแต่ละคนที่เราจับมาไม่ใช่ชาวบ้านนะครับเป็นทหารของฮุนเซนเองแต่ทำไมถึงไม่อยากกลับเขมรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สงสัยเหมือนกันกลายเป็นว่ามีมากกว่าทำฟันจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการอนุมัติให้ทำฟันแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดอยากจะทำฟันเนี่ยคนละหมื่นนะเป็นจำนวน7คนที่อยากจะทำซึ่งก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับงบประมาณนี้เอาให้คนไทยดีกว่าครับดีกว่าเอาไปให้ของเขมรก็ไปขอฮุนเซนก็แล้วกันถ้าเกิดกลับเขมรไปไม่รู้ว่าจะได้ทำฟันหรือเปล่าหรือว่าจะติดซังเตกันแน่สำหรับเขมรกลับไปรอบนี้เพราะเหมือนดีใจเหลือเกินที่ถูกจับอยู่ในไทยมาปิดท้ายกันนี่อีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเรื่องการเปิดด่านปิดด่านกันบ้างล่าสุดนั้นฝั่งตราดครับสั่งปิดด่านชายแดนกัมพูชาแบบห้ามเข้าออกทุกกรณีตั้งแต่วันที่9พฤศจิกายนเลยครับที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดสั่งปิดชายแดนทุกจุดทั้งขาเข้าและก็ขาออกบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ซึ่งครั้งนี้ปิดตายทุกกรณีนะครับจะไม่เปิดทุกกรณีเลยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเรายังมีการผ่อนปรนให้คนไทยกลับเข้าพื้นที่และก็ชาวกัมพูชานั้นเดินทางออกไปได้แต่ต้องทำเรื่องผ่านแดนตามปกติแต่รอบนี้เราปิดตายเลยครับไม่มีการเปิดแต่อย่างใดอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแต่สิ่งที่ต้องจับตามากที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของมาตรการเด็ดขาดต่อไปสำหรับไทยเราหลังจากที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดรายที่7ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารายที่7แล้วที่เราโดนแล้วการเหยียบแบบนี้เนี่ยมันสูญเสียไปทั้งชีวิตเลยนะครับมันเป็นปมในใจว่าเฮ้ยเราทำอะไรเขมรไม่ได้แล้วเรามา